เป็นที่สงสัยกันนะครับว่าสเตอร์โปรอาร์มนะครับ ใส่ด้านไหนเข้า ครับลกหน่อยนะวันนี้ นี่เป็นอาร์มของ NR 150 SP นะครับก็เป็นผมใส่พาดาวกับสเตอร์แล้วนะ ทำฟันตั้งโซ่มาใหม่นะครับ เชื่อมมา เห็นนะครับ นี่นะครับ ฟันตั้งโซ่คือ โปรอาร์มนี่เวลาตั้งโซ่ก็จะ มีเครื่องมือพิเศษในการตั้งนะส่วนใหญ่จะใช้ ถ้าเขาไม่มีเขาจะเอาไขควง คลายน็อตตัวนี้นะมันจะมีน็อตนะครับขันยึดประกับ แล้วก็คลายปุ๊บแล้วก็เขาจะเอาไขควงนะตอก ปักปักปักคือเลื่อนมาข้างหลังนี้ก็ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเกาะได้เลย ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเกาะได้เลย นะครับ ดึง เลื่อนมาข้างหลังมันจะตั้งโซ่ให้ตึงครับ ถ้าจะตั้งตึงต้อง ล็อกด้านนี้แล้วก็ เลื่อนไปด้านหน้านะครับคลายน็อตตัวนี้ออกเยอะๆหรือไม่ก็ หาไขควงมา ไขควงปากแบนมาตอกเข้าไปให้มันอ้าให้ตัว อาร์มนี่มันอ้าขึ้นเพื่อที่จะเลื่อนตัวนี้ได้อย่างสบายนะครับโดยที่มันไม่มีตัวบีบไว้นะมันจะทำให้ตัวฟันเนี้ยไม่เสียเร็วนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเรามันบีบแน่นเรายังไม่ได้ตอกนะมันก็จะเลื่อนไม่ได้นะ ดูนะกดอย่างนี้มันจะเลื่อนคือถ้าเป็นอยู่ใต้รถก็จะดึงไปข้างหน้านะ กดอย่างนี้กดอย่างนี้มันจะดึงไปข้างหน้าแต่ถ้าว่าเลื่อนมาด้านนี้ กดอย่างนี้ โซ่จะตึงนะครับ คือถ้าเป็นด้านใต้รถน่ะเราจะ สอดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วยกขึ้น ยก ทำให้โซ่ตึงขึ้นเอาเป็นอธิบายตัวเฟืองตั้งโซ่แล้วก็มาถามด้วยว่าใส่สเตอร์ยังไงผมก็พูดซะยาวเลย จะให้ดูว่ามันเฟืองตั้งโซ่อะตัวเนี้ย เบิกใหม่แพงนะครับ เฉพาะเรือนมันนะไม่รวมลูกปืนนะ สมัย 5-6 ปีที่แล้วนี่ 2,000 กว่านะครับสมัยนี้ไม่ได้แล้วมันหาไม่มีแล้วนะ คือนี่ก็ไปซ่อมมาแล้วนะขายแล้วนะนี้ ขายแล้วนะครับโปรอาร์มมีล้อด้วย ล้อก็ทำสีเสร็จแล้ว ก็ขายไปทั้งชุดครับ ทำแบบประกอบให้ลูกค้าไป คือต้องไปถ้าจะก่อนจะใส่คือต้องไปแต่งอีกทีหนึ่งก็น่าจะไปทำความสะอาดแต่งอันนี้คือประกอบเพื่อส่งนะ